วันนี้คุณพ่อใช้หนึ่งในวิชาลูกเสือที่เคยร่ำเรียนมาจุดเตาถ่านจ้าสนองนโยบายประหยัดพลังงานค่ะ กว่าจะจุดติด เด็กแสบตามากค่ะ แม่ก็ดันลืมซื้อขี้ไต้มาด้วยนะคะ ต้องหาใบไม้แห้งมาจุดแทนค่ะ เรชิวก็มาค่ะ
เดี๋ยวมันละลายนะ มันคือฟ้า ฟ้าพัดลม
ดูค่ะ ดูคนข้างหลังขนาดถอยห่างแล้วยังแสบตาหนักมาก
ฟ้าพัดลม
ติดแล้วจ้า ไฟแรงด้วยจ้า ย่างหมูเลยสิคะรออะไร คุณแม่ให้หมูหมักมาเครื่องหนักมาก หมูหมักฝีมือแม่นี่คือกินตั้งแต่เด็กชิ้นใหญ่สะใจมากรสชาติเข้าเนื้อสุดๆ อร่อยมาก นึ่งข้าวเหนียวรอแล้ว อุ๊ปส์เกินปุยมุ้ย ฟังเสียงซู่ซ่าของหมูย่างของเรา เสร็จแล้วหมูย่างเตาถ่านเยิ้มฉ่ำมากๆ จูซี่สุดๆ เด็กๆชอบบรรยากาศอาหารมื้อเย็นวันนี้มากๆเลย เขาบอกว่าเป็น the best ever เลยทีเดียว ครั้งหน้าเขา plan กันแล้วนะว่าขอมีมัชเมลโล่ย่างด้วยนะ ย่างหมูเสร็จก็ต่อด้วยหมึกแห้งเอามาย่างสักตัวหนึ่งหอมๆกรอบๆนะ ต่อด้วยปูอัดฮามาโบโกะอาราบิกิ ลูกชิ้นปลาหมึกย่างกินกันจุกๆไปเลยจ้า Happy.